กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ยายแม้นแกเป็นนักเสี่ยงโชค ชาวบ้านส่วนใหญ่รู้จักแกในฐานะเซียนหวยมืออาชีพ แกไม่เคยพลาดในการซื้อหวยเลยสักงวด ซึ่งก็ซื้อถูกมั่งไม่ถูกมั่งเป็นเรื่องธรรมดาละครับ ซึ่งยายแม้นแกมีแหล่งที่มาของหวยหลายทางด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ความฝัน ไม่ว่าจะเป็นความฝันของแกเอง หรือความฝันของคนอื่น ยายแม้นแกก็จะเอาความฝันนั้นๆมาตีเป็นเลขเด็ดแล้วนำมาซื้อหวยได้ทุกครั้งไป แต่ปัญหานั้นก็มีอยู่ไม่ใช่น้อย เพราะในเวลาต่อมาหวยไม่ได้มีเพียงวันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกแล้ว แต่ยังมีหวยออมสิน หวยหุ้น หวยลาว และหวยฮานอยอีกด้วย ยายแมนและทีมงานจึงได้ประสบปัญหาฝันไม่ทันนั่นเองครับ แกและทีมงานจึงได้หันไปพึ่งต้นไม้ใหญ่ ศาลเพียงตา และศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ต่างๆ จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้ยายแมนและทีมงานได้ประกอบพิธีกรรมขอหวยตามความเชื่อของพวกตน ที่ไหนดี ที่ไหนเด่น ที่ไหนกำลังดัง หากยายแมนและทีมงานรู้ เป็นอันต้องเดินทางไปขอหวยด้วยทันที ซึ่งการไปในแต่ละครั้งก็ต้องมีการเตรียมอุปกรณ์ในการขอหวยด้วย ไม่ใช่ว่ามีแค่ดอกไม้ธูปเทียนไปไหว้ขอเอาดื้อๆนะครับ มันต้องมีน้ำอบน้ำหอม มีแป้งไปคอยถูไถ เพื่อให้ตัวเลขนั้นปรากฏตามรอยแป้งด้วย ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ ทีมงานของยายแม้น แกก็จะเตรียมไปอย่างเต็มอัตราศึก ส่วนยายแม้น แกมีสมุนคู่ใจอยู่คนหนึ่ง มันมีชื่อว่าไอ้บอย ไอ้บอยน่ะ มันเป็นหลานแท้ๆของยายแม้น ยายแม้น แกเป็นพี่สาวของแม่มัน ยายแม้นแกจึงมีศักดิ์เป็นป้าแท้ๆของไอ้บอยนั่นเอง ซึ่งไอ้บอยอ่ะ มันมีหน้าที่คอยไปหาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ แล้วมารายงานให้ยายแม้นฟัง ซึ่งวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ไอ้บอยมันได้ข่าวว่าทางสามแพร่งที่หมู่บ้านใกล้เคียงนี้ เฮี้ยนมาก และก็ให้หวยแม่นมากด้วย มีคนไปขอหวย แล้วก็ถูกหวยมาแล้วหลายคน ไอ้บอยมันจึงได้เอาเรื่องนี้มารายงานให้กับยายแม้นป้าของมันฟัง ป้าแม้นป้าแม้น ฉันมีเรื่องอะไรจะบอกป้า เอ็งมีเรื่องอะไรวะฮะบอย ก็ตรงทางสามแพร่งอ่ะบ้านโคกน้อยนะป้าเฮี้ยนมาก เขาว่าให้หวยแม่นมากด้วยนะป้าแมน อ้าว แล้วเอ็งไปรู้ได้ไงวะบอย ก็เมื่อเช้าเนี่ยฉันไปตลาดมา แม่ค้าเขาลือกันให้แซด บอกคนบ้านโคกน้อยอ่ะถูกหวยกันเยอะ เพราะทางสามแพร่งนั่นแหละป้าแมน อืมงั้นเย็นเนี้ยเราลองไปดูกัน เอ็งไปบอกทีมงานให้เตรียมตัวให้พร้อมนะบอย ครับป้า ผมจะไปบอกทีมงานให้พร้อม ป้าจะไปกี่โมงดีล่ะครับ สักหกโมง หกโมงเย็นนั่นแหละ บรรยากาศโพเพโพเพหน่อยเหมาะกับการหาหวยมากที่สุดนะบอย ครับป้าเดี๋ยวผมจะไปบอกทุกคนนะครับ หลังจากที่บอยและป้าแมนคุยกันจนเสร็จแล้ว บอยก็ไปบอกข่าวกับทีมงานหาหวยทันที จนถึงเวลาที่นัดหมาย ทุกคนก็มารวมตัวกันที่บ้านของยายแมน ก่อนที่จะเดินทางไปขอหวยที่บ้านโคกน้อย ทีมงานทุกคนเดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ ซึ่งวันนี้ทีมงานไปกันหลายคน มอเตอร์ไซค์ก็ซ้อนสองซ้อนสามจัดกันไปตามสภาพ ใช้เวลาเดินทางเพียงไม่นาน ก็ได้มาถึงบ้านโคกน้อย ยายแม้นแกเห็นว่าบรรยากาศมันเงียบเชียบเกินไป แกก็เลยได้หันไปหาไอ้บอย และแกก็พูดขึ้นมาว่า เออมันใช่ที่นี่เหรอบอย ใช่ครับป้าที่นี่แหละครับ ชาวบ้านนะเขาว่าเฮี้ยนน่าดูนะครับ ทำไมมันไม่มีเครื่องเส้นเลยอ่ะน้ำแดงขนมก็ไม่มีแป้งทาขอหวยก็ไม่มี ไอ้พวกที่มันถูกหวยอ่ะมันขอกันยังไงอะบอย ชาวบ้านน่ะมันมือสมัครเล่นครับป้าแมน มันไหว้เฉยๆมันก็ถูกหวยกัน ถ้าเจอมืออาชีพแบบพวกเราแล้วก็อืมมีหวังถูกกันหลายแสนเลยครับป้าแมน อ๋องั้นเหรอ ถ้างั้นก็พวกเรา ลุย ยายแม้นแกออกคำสั่งให้ทีมงานที่มากันประมาณยี่สิบกว่าชีวิต ใช้เทคนิคในการหาหวยที่ตนถนัด และในระหว่างที่ทีมงานหาหวยของยายแม้นกำลังขมักเขม้นในการหาหวยอยู่นั้น ผีไอ้ดำ ที่สิงสู่อยู่ยังสถานที่แห่งนี้ ก็ได้จับตามองดูพวกเขาอยู่ ผีไอ้ดำได้สำรวจเครื่องเส้น ที่ทีมงานนำมาไหว้ตน ผีไอ้ดำมันพอใจมาก เพราะทีมงานของยายแม้นไม่ได้เอามาแค่ดอกไม้ธูปเทียน แต่ยังมีเหล้าไหไก่ตัวผลหมากรากไม้หมากพลูบุหรี่เรียกได้ว่าจัดหามาอย่างเต็มอัตราศึกเลยทีเดียวยายแม้นแกได้จุดธูปเทียน พนมมือขึ้นมาไหว้พร้อมกับพูดว่า สาธุ เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ซึ่งของเซ่นพวกเนี้ย ลูกหลานก็หามาด้วยความยากลำบาก ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้หวยลูกสักสองตัวเน้นๆเลยนะเจ้าคะ ถ้าหากว่าพวกลูกหลานลืมตาอ้าปากได้ ก็จะหาหัวหมูเอาหนังกลางแปลงมาให้ดูเมตตาลูกหลานด้วยนะเจ้าคะ ผีไอ้ดำ เมื่อมันได้ฟังยายแมนพูดจบ มันก็เกิดความสงสารยายแมนอย่างจับใจ บวกกับประทับใจในเครื่องเซ่นไหว้ของแกด้วย ผีไอ้ดำจึงจะให้หวยยายแมนตามที่แกตั้งใจนั่นเอง ยายแมนแกบรรจงทาแป้งไปที่ต้นไม้ใหญ่ตรงทางสามแพร่ง ด้วยชั้นเชิงบวกกับประสบการณ์ ที่นานหลายปี ในระหว่างที่ยายแมนบรรจงทาแป้งอยู่นั้น ก็ปรากฏเลขสองตัวโผล่ขึ้นมา ยายแมนแกได้พิจารณาก็พบว่าเลขที่ปรากฏนั้นก็คือเลขเจ็ดสอง ยายแมนแกบอกให้ทุกคนหยุดหาหวยทันที นี่พวกเอง หยุดหากันได้แล้วนะ อ้าว ทำไมล่ะครับป้าแมน พวกเรายังไม่เจอหวยสักตัวเลยครับ ข้าได้แล้วพวกเองมาดูสินี่ไง เจ็ดสอง ตัวเนี้ยทีเด็ดแน่นอน ซึ่งเมื่อทีมงานทุกคนมามุงดูก็พบว่าเป็นเลขเจ็ดสองอย่างที่ยายแมนพูดไว้อย่างชัดเจน หลังจากนั้นทีมงานยายแมนก็เดินทางกลับ จนเช้าวันต่อมา ยายแมนไอ้บอย และทีมงานกว่ายี่สิบชีวิต ก็ไล่ซื้อหวยเลขเจ็ดสองจนหมดแผง แถมยังไม่หนำใจ หวยใต้ดินก็ไปหาซื้ออีกเยอะแยะมากมาย จนถึงเวลาที่หวยออก ก็ไม่เหนือความคาดหมายแต่ประการใด เลขสองตัวออกเจ็ดสองเต็มๆ ทีมงานยายแม้นได้เงินไปคนละหลายแสนบาท ข่าวความปังของยายแม้นและทีมงานโด่งดังในชั่วข้ามคืน บรรดาคอหวยและนักพนัน สืบเสาะหาจนรู้ว่าทางสามแพร่งบ้านโคกน้อยนั่นเอง ที่ดลบันดาลโชคลาภให้กับยายแม้นและทีมงาน และต่อมาไม่นาน ที่สามแพร่งบ้านโคกน้อย ก็คาคล่ำไปด้วยเซียนหวยเซียนพนัน ชาวบ้านแถวนั้นก็พลอยได้อานิสงส์ไปด้วยครับ พากันหาข้าวหาน้ำมาขายอย่างเป็นล่ำเป็นสันเลยทีเดียว ยายแม้นเอาหัวหมูไก่ต้มผลไม้ นานาชนิด เหล้าขาวเหล้าสีจัดมาเซ่นไหว้ผีไอ้ดำอย่างเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว พอตกมาตอนกลางคืนยายแม้นแกก็จัดหนังกลางแปลงให้สามเรื่องควบ แถมยังจัดให้ถึงสามคืนอีกด้วยครับ ผีไอ้ดำพอใจมากที่ยายแม้นแกจัดเครื่องเซ่นไหว้ให้อย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ผีไอ้ดำมันเลยคิดจะหาโอกาสตอบแทนบุญคุณของยายแม้นแกบ้าง โดยในวันหนึ่ง ขณะนั้นเวลาประมาณเที่ยงคืนสองยามเห็นจะได้ ในขณะที่ยายแม้นแกนอนหลับอยู่นั้น แกก็ได้ฝันไปว่า มีชายหนุ่ม อายุประมาณไม่น่าจะเกินสามสิบปี ผิวคล้ำ ใบหน้าหล่อคมเข้ม เดินเข้ามาหาแกในบ้าน และในความฝันนั้นยายแม้นแกได้ถามผู้ชายคนผิวคล้ำคนนั้นว่า อ้าว มาหาใครล่ะพ่อหนุ่ม เออ ผมมาหาป้าแม้นนี่แหละครับ ผมชื่อดำ ผมจะมาขอบคุณป้าแม้นครับ แล้วพ่อดำอ่ะจะมาขอบคุณป้าเรื่องอะไรอ่ะ ก็ป้าเอาอาหารมาเลี้ยงผมเยอะแยะมากมาย แถมยังเอาหนังกลางแปลงมาให้ผมดูอีกตั้งสามคืนนะครับ อ๋อ ถ้างั้นแสดงว่าพ่อหนุ่มเนี่ยก็คือผีที่อยู่ทางสามแพร่งที่บ้านโคกน้อยนั่นน่ะสิ ใช่แล้วครับป้า ป้าแมนรู้อย่างนี้แล้ว ป้าไม่กลัวผมเหรอครับ ไม่กลัว ให้หวยป้าถูกตั้งหลายแสน ป้าไม่กลัวหรอก อ๋อเหรอครับ งั้นผมขอขอบคุณป้าแมนมากๆนะครับ งั้นผมขอลาป้าเลยแล้วกันนะครับ อ๋อ เดี๋ยวสิจ๊ะพ่อดำ ไหนๆพ่อก็มาแล้วอะพ่อดำพอจะมีหวยมาให้ป้าสักสองตัวไหมจ๊ะ นึกซะว่าช่วยเหลือกัน อ๋อ งั้นป้าเอาไปทำทุนนะครับ หกสี่ครับป้า หมดธุระแล้ว ผมขอลากลับไปก่อนนะครับป้า ได้จ้ะพ่อดำ โชคดีเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ และในความฝันนั้น พอผีไอ้ดำพูดจบ มันก็หายวับไปกับตา ส่วนยายแม้น แกก็สะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึก และสิ่งแรกที่ยายแม้นแกจะทำก็คือ หาปากกากระดาษมาจดเลขหกสี่เอาไว้กันลืมนั่นเองครับ แล้วแกก็นอนต่อ ตื่นมาอีกทีก็เจ็ดโมงเช้าพอดี จนเวลาประมาณเก้าโมงเช้า หลังจากที่ป้าแม้นแกกินข้าวกินปลาและทำธุระจนเสร็จหมดแล้ว แกก็โทรหาไอ้บอยหลานรักของแกทันที ฮัลโหลบอย บอยอยู่ที่ไหนอ่ะ ผมอยู่ที่บ้านครับป้า ป้ามีอะไรจะให้ผมทำเหรอครับ เดี๋ยวบอย บอยบอกให้ทุกคนนะมาหาป้าที่บ้านนะ ป้ามีเลขเด็ด ครับป้า ผมจะเรียกทุกคนเดี๋ยวนี้เลยครับ โอเค งั้นแค่นี้นะ หลังจากนั้นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง ทีมงานขอหวยของยายแม้น ทั้ง ยี่สิบ กว่าชีวิต ก็ได้เดินทางมาถึงบ้านของยายแม้นครบทุกคน ยายแม้นแกไม่ได้บอกตัวเลขที่ผีไอ้ดำบอกออกมาเป็นคำพูด แต่แกจะเขียนให้ทุกคนดู เพราะแกกลัวว่าหากพูดออกมาแล้ว ตัวเลขมันจะเคลื่อนนั่นเองครับ ซึ่งยายแม้นแกได้พูดขึ้นมาว่า เนี่ย หวยของผีไอ้ดำ เมื่อคืนน่ะ มันมาเข้าฝันป้า ป้าเลยขอหวยมัน มันก็ให้ป้าด้วยนะ ทุกคนเอาไปไล่ซื้อเลยนะ ป้ามั่นใจว่ายังไง หวยมันก็ต้องออกตัวนี้แน่นอน ป้ารับประกัน เด็ด เด็ดสุดๆ เออ แล้วป้าได้บนว่าจะให้อะไรหรือเปล่าอะครับ เปล่าอะ แต่ป้าอยากตั้งศาลให้ไอ้ดำมัน อ้าวป้า ตรงนั้นน่ะ ก็มีศาลอยู่นี่ครับ มีมาเกือบสี่สิบปีด้วยแล้วนะครับป้า ใช่ ตรงนั้นน่ะ มันมีศาลอยู่แล้ว แต่มันก็ไม่ใช่ศาลของไอ้ดำ เมื่อคืนป้าเจอไอ้ดำมาแล้ว มันอายุไม่เกินสามสิบปีหรอก ยังไงศาลนั้นก็ไม่ใช่ของมัน ป้าน่ะ อยากจะตั้งศาลให้ไอ้ดำมันใหม่ ใครอยากจะร่วมบุญกับป้า ก็มาได้ หรือถ้าใครไม่อยากทำ ป้าก็ไม่ได้ว่าอะไร หลังจากที่ทุกคนฟังป้าแมนพูดจนจบ ทุกคนก็ตกลงกันจนเป็นเอกฉันท์ว่า จะช่วยกันตั้งศาลให้ไอ้ดำจนกว่าจะแล้วเสร็จ ป้าแมนแกดีใจที่ทุกคนตั้งใจจะร่วมตั้งศาลให้กับไอ้ดำร่วมกับแก แกและบรรดาทีมงานจึงได้เดินทางไปที่บ้านโคกน้อย ตรงทางสามแพร่งที่ผีไอ้ดำอยู่ บรรยากาศตอนนี้ค่อนข้างจะชุลมุนวุ่นวายครับ คนมาขอหวยผีไอ้ดำนั้นเยอะแยะมากมาย ฝูงชนนับพันที่เดินกันขวักไขว่ คนมาไหว้ไอ้ดำก็เยอะ คนมาขายลอตเตอรี่ก็มากมาย ป้าแม้นแกอธิษฐานว่า หากแกและทีมงานถูกหวยงวดนี้ แกจะตั้งศาลให้ผีไอ้ดำ พอแกอธิษฐานจบ แกก็เดินทางกลับบ้านทันที บรรดาเซียนหวยมากหน้าหลายตา ทั้งที่รู้จักและไม่รู้จักยายแม้น ต่างมาถามแกว่างวดนี้ยายแม้นแกจะซื้อหวยเลขอะไร แต่ยายแม้นแกก็ไม่ได้บอกใครเลย นอกจากที่เขียนให้ทีมงานในครั้งนั้น แกก็ไม่ได้บอกใครอีกเลย ไม่ว่าใครจะคะยั้นคะยอแกยังไงก็ตาม ยายแม้นและทีมงานก็ไม่ปริปากบอกใครเด็ดขาด จนมาถึงวันที่ทุกคนรอคอย เลขท้ายสองตัวก็ออกหกสี่ตรงๆเป๊ะๆยายแม้นและทีมงานเฮกันสนั่นหมู่บ้าน ไม่รู้เหมือนกันครับว่าแต่ละคนถูกกันคนละเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆหลายวันต่อมายายแม้นแกไปขอซื้อที่ตรงทางสามแพร่งนั้น โดยเจ้าของที่เขาก็ขายให้ในราคาหนึ่งล้านบาท และยายแม้นกับทีมงานยังจ้างช่างมาก่อสร้างศาลให้ไอ้ดำซึ่งค่าแรงและค่าของรวมกันเป็นเงินทั้งสิ้นถึงสองล้านห้าแสนบาทเลยทีเดียว และในคืนวันหนึ่ง ในขณะที่ยายแม้นแกนอนหลับอยู่นั้น แกก็ได้ฝันเห็นผีไอ้ดำคราวนี้ไอ้ดำมาในมาดเนี้ยบแต่งตัวหล่อดูภูมิฐานแบบผู้ดี ยายแม้นแกเอ่ยปากพูดกับผีไอ้ดำว่า อ้าว ไปไหนมาล่ะพ่อดำแต่งตัวซะหล่อเชียว ผมก็ตั้งใจจะมาหาป้าแม้นนี่แหละครับ พ่อดำมีอะไรขาดเหลือเหรอถึงอยากมาหาป้า เดี๋ยวป้าจะจัดหาให้อีก บอกป้าได้นะ เดี๋ยวป้าจะหาให้ ผมไม่มาเอาอะไรหรอกครับป้า ที่ป้าทำให้มันก็มากมายเกินไปแล้วครับ อ้าว แล้วถ้าพ่อดำไม่อยากได้อะไร พ่อดำมาหาป้าทำไมล่ะจ๊ะ ผมจะมาขอบคุณป้านะครับ ที่ป้าสร้างศาลให้ผมซะใหญ่โตเลย แถมแพงอีกด้วย ผมขอบคุณป้ามากนะครับ อ๋อ ป้าก็นึกว่าเรื่องอะไร ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพ่อดำ ไม่ต้องคิดมากหรอก ที่ป้าได้จากพ่อดำอ่ะ มันมากมายกว่าที่ป้าทำให้พ่อดำซะอีกนะ ป้าและทีมงานต่างหากที่ตั้งขอบใจพ่อดำอ่ะ ครับป้า ยังไงผมก็ขอขอบคุณป้ามากนะครับ จ้า เออพ่อดำ ป้าขอถามอะไรพ่อดำสักอย่างสิ จะได้ไหมจ๊ะ ได้ครับป้า ป้าอยากถามอะไรเหรอครับ พ่อดำไปไงมาไงถึงได้มาตายอยู่ที่ทางสามแพร่งบ้านโคกน้อยนี่ได้ล่ะ ผีไอ้ดำนั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่มันจะพูดขึ้นว่า อ๋อ เรื่องนั้นเองเหรอครับ คือมันเป็นอย่างนี้ครับป้า ผมน่ะเป็นคนที่อื่น ไม่ใช่คนที่นี่ครับ ผมมาเที่ยวกับเพื่อน พอดีว่าวันนั้นผมกับเพื่อน เรากินเหล้าเข้าไปเยอะมากครับป้า ผมน่ะเป็นคนขับ พอดีมาถึงที่ตรงนี้ ด้วยความเมานั่นแหละครับป้า ผมไม่รู้ว่าตรงเนี้ยมันเป็นทางสามแพร่ง และด้วยความเมา ผมบิดมาประมาณร้อยสี่สิบพุ่งตรงไปชนต้นไม้ใหญ่ต้นนี้แหละครับ ผมตายคาที่ครับป้า ส่วนเพื่อนของผม มันไปตายที่โรงพยาบาล เพื่อนของผมน่ะ ดวงมันถึงคาด พอมันตายไป มันก็ได้ไปเกิดใหม่ ส่วนผมอ่ะ ตกช่องตายโหงครับป้า เพราะว่าดวงของผมมันยังไม่ถึงคาด ตายเพราะความประมาทของตัวเอง วิญญาณของผมจึงไปไหนไม่ได้ ต้องรอจนกว่าจะหมดอายุไข จึงสามารถไปชดใช้กรรมในนรก แล้วจึงไปเกิดใหม่ได้ครับป้า แล้วอีกนานไหมกว่าพ่อดำจะหมดอายุไขอ่ะ ก็อีกหลายสิบปีครับป้า จริงๆแล้วผมไม่อยากให้ป้าสร้างอะไรให้ผมหรอกครับ ผมอยากให้ป้าอุทิศผลบุญผลกุศลให้ผมมากกว่า เพราะโลกของคนตาย โลกของวิญญาณ ข้าวของเงินทองทรัพย์สิน สมบัติทุกอย่างมันไม่มีค่าอะไรเลยครับป้า มีแต่บุญกุศลครับป้า ที่เราเอาติดตัวมาได้ งั้นต่อไปป้าจะทำบุญให้พ่อดำเยอะๆนะ ครับป้า ผมขอบคุณป้ามากๆนะครับ หลายวันต่อมา ป้าแม้นแกได้เล่าเรื่องทั้งหมดของไอ้ดำให้กับทีมงานทุกคนฟัง และทุกคนก็เห็นใจไอ้ดำ ทุกคนยังช่วยกันทำบุญให้ไอ้ดำบ่อยๆอีกด้วย จนทุกวันนี้ศาลของไอ้ดำก็สร้างเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว และยังสวยงามมากอีกด้วย ส่วนป้าแมนและทีมงานทุกคนเลิกเล่นหวยโดยเด็ดขาด ทั้งหมดช่วยกันดูแลศาลของผีไอ้ดำที่ภายหลังถูกเรียกขึ้นว่าศาลเจ้าพ่อดำ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวผู้ศรัทธาและคอหวยคอพนัน เดินทางมากราบไหว้วันละหลายพันคน ป้าแม้นและทีมงานเอาดอกไม้ธูปเทียนมาขาย และบางคนก็เอาลอตเตอรี่มาขาย จนร่ำรวยกันทุกคน ส่วนผีไอ้ดำหรือเจ้าพ่อดำนั้น หลังจากที่หมดอายุไขไปแล้ว ก็ได้ไปรับกรรมต่อในนรก และหลังจากที่ผีไอ้ดำได้ชดใช้กรรมแล้ว ผีไอ้ดำก็ได้ไปเกิดใหม่ เหลือไว้เพียงศาลของเจ้าพ่อดำที่ทุกคนยังคงศรัทธาจนถึงทุกวันนี้ครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ